หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสาม มันมีอยู่จริงเลยครับ ก่อนที่จะฟังเรื่องราวต่อไปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วย มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีบ้านสองหลังติดกัน เป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันมาก แต่ละบ้านก็มีลูกชายหลังละหนึ่งคน ชื่อนายดำกับนายแดง สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนรักกันมาก เพราะวัยเท่ากันเลย เล่นด้วยกันทุกวัน แต่นายดำนี่ค่อนข้างที่จะเป็นคนหัวช้านิดนึงนะครับ นายแดงนี่ฉลาดหลักแหลมไหวพริบดี แต่เขาก็เล่นด้วยกันด้วยความสนุก แล้วก็เข้ากันได้ดี ด้วยความยืดหยุ่นของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ถึงวัยที่จะต้องไปโรงเรียน พ่อแม่ก็นำไปฝากไว้ที่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆบ้าน นายดำกับนายแดงก็ได้เรียนห้องเดียวกัน เดินไปโรงเรียนด้วยกัน เดินกลับก็กลับด้วยกัน คุยกันไปทุกวันนะครับ ด้วยความสุขของเขา เรียนไปได้ สามสี่ เดือน วันหนึ่งนายดำนายแดงอยากจะทดสอบ การพัฒนาทางสมองของนายดำลองดูว่านายดำจะพัฒนาไปได้แค่ไหน ในในระหว่างทางก็เลยถามว่า เฮ้ยดำดำ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ นายดำตอบไม่ต้องคิดเลยว่าเป็นสาม เพราะปกติ <laughs> นายดำก็ไม่ค่อยคิดอยู่แล้วล่ะ นายแดงก็เลยบอกว่า เฮ้ย เป็นสามได้ยังไง หนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องเป็นสองสิ นายดำไม่เชื่อ นายดำบอกว่าเป็นสาม แล้วก็เถียงกันสองสามสองสามอยู่ ก็ไม่รู้จะจบยังไง นะครับ พอดี เป็นความโชคดีก็ได้ ท่านขงจื้อเดินผ่านมาพอดี ขงจื้อนี่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ เป็นคนที่มีความอัจฉริยะไหวพริบดีมากเลย นายแดงเห็นขงจื้อ ดีใจรีบวิ่งไปหา แล้วก็ทำความเคารพ บอกว่าอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ผ่านมาพอดี ผมมีปัญหาอยากจะให้อาจารย์ได้ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ขงจื้อก็เลยยิ้มด้วยความเมตตา ก็บอกว่า อ้าว มีอะไรบอกมาหลานเอ้ย นะ อาจารย์ แก้ปัญหาให้ได้อาจารย์ก็จะทำ นายแดงก็เลยบอกกับขงจื้อว่า ผมถามนายดำว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ นายดำตอบว่าสาม ผมตอบว่าสอง เพราะความจริงมันก็คือความจริงอะ แต่นายดำไม่เชื่อ นายดำก็แย้งว่าเป็นสาม ผมก็เถียงว่าสอง เขาก็ว่าสาม สอง สาม สองอยู่ มันเลยไม่รู้จะลงเอยยังไง พอดีเห็นท่านมา ก็เลยมาเรียนถามท่าน แล้วก็ขอให้ท่าน ช่วยตอบให้ทีว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันได้เท่าไหร่ ขงจื้อยิ้มนิดนึง แล้วก็ตอบไปว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม นายดำถูกแล้วล่ะ แค่นั้นแหละครับ นายดำเนี่ยกระโดดโลดเต้นเลย วิ่งกลับไปบ้าน ไปถึงหน้าบ้านก็ร้องชัยโยโหหิ้วอยู่หน้าบ้าน ตะโกนบอกพ่อกับแม่ พ่อครับ พ่อครับ แม่ครับ ผมนี่เก่งจังเลย ผมนี่ชนะนายแดงได้แล้ว นะครับ ผมบวกเลขนี่ถูกเลย ท่านขงจื้อเป็นคนตัดสินเองว่าผม ถูก ผมชนะนายแดงได้แล้วครับ พ่อแม่ก็เลยงง แล้วก็ประหลาดใจว่า เอ๊ะ ลูกเรามันพัฒนาการทางสมองได้รวดเร็วขนาดนี้เหรอ ทีนี้ฝ่ายนายแดงยืนซึมอยู่ต่อหน้าขงจื้ออยู่ แล้วก็ต่อว่าขงจื้อเลยว่า เสียแรงที่ชาวบ้านยกย่องให้ท่านเป็นปราชญ์ เป็นอัจฉริยะ เป็นที่ปรึกษาให้กับชาวบ้านในทุกเรื่อง ทุกคนให้ความเคารพแม้แต่ผมเอง ท่านก็รู้อยู่แก่ใจไม่ใช่หรือว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง แต่ท่านทำไมไปตัดสินว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม แล้วให้นายดำถูก ขงจื้อก็เลยบอกว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะมันถูกอยู่แล้ว ด้วยสติปัญญาด้วยความฉลาดของเจ้าเองนั่นแหละ เมื่อเจ้ารู้ว่าคำตอบที่ถูกต้องนะมันคืออะไร ทำไมจะต้องมองหาคำตอบที่มันผิดอ่ะเพื่อให้ตัวเองขุ่นใจ ถ้าจะมาโต้แย้งกับคนโง่เนี่ยเพื่อที่จะเอาชนะมันเสียเวลา มันไม่มีรางวัลแห่งชัยชนะตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เจ้าอย่าลืมนะแดงว่า ถึงเจ้านี่จะอัจฉริยะแค่ไหนก็แล้วแต่ เจ้าไม่มีวันที่จะอธิบายให้คนโง่เนี่ย ให้เขาเข้าใจได้ว่าเขาโง่จริงๆ นายแดง คุกเข่าลงกราบขอโทษท่านขงจื้อเลย ผมกราบขอโทษท่าน ท่านเป็นปราชญ์เป็นอัจฉริยะจริงๆ มันใช่แล้วครับว่า เมื่อคำตอบเรารู้อยู่แล้วว่ามันคำตอบที่ถูกคืออะไร ทำไมเราจะต้องไปมองหาคำตอบที่มันผิดเพื่อให้มันเจ็บใจขุ่นใจตัวเอง ผมเชื่อแล้วครับว่า ถึงผมจะอัจฉริยะแค่ไหนเนี่ย ผมไม่มีวันที่จะอธิบายให้คนโง่เนี่ยเขาเข้าใจได้ว่าเขาโง่จริงๆ กราบขอบคุณท่านครับ เรื่องนี้ท่านคิดยังไง นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมขอฝากสินค้าที่อยู่ในตะกร้าให้ท่านพิจารณาเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ